คือหนูเป็นคนชอบงานจิ๋วมากเลยอะ
อืม
ตอนเด็กๆแบบอยากแบบปั้นอะไรอย่างงี้มากเลยอะ
คือเห็นนะเมื่อกี้หลังเวทีอะเห็นว่าเป็นอันนี้แต่ไม่คิดว่าจะเป็นคุณลุงเป็นคนทำ
นี่แหละลุงติ๊กของเรานะคะให้เรียกลุงหรือให้เรียกพี่ติ๊กดีคะ
อ๋อ
เรียกลุงดีกว่า
พี่อ๋อเรียกลุง <laughs> ลุงติ๊กค่ะลุงติ๊กสเกล
ลุง <laughs> สวัสดีนะคะ อืม
สเกลนี่คือมายังไงคะตั้งเองหรือว่าลูกหลานตั้งให้คะ
คือ งานโมเดลเนี่ย สเกลเป็นหัวใจสำคัญ
อ๋อ
อืม
ก็เลยลุงติ๊กสเกล
เป็นลุงติ๊กสเกลแล้วเป็นมายังไงทำตั้งแต่ยังไงอะคะทำไมถึงมาเริ่มทำอันนี้
อืม
จริงๆอะผมเรียนทางศิลปะมาโดยตรงอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่เคยได้ใช้เลย
อืม
อืม
ก็ไปเป็นทหารไปเป็นรปภ.
อืม
อืม
พอออกจากรปภ.มาก็มาไลฟ์สดขายรองเท้าขายเสื้อผ้า
อืม
อืม
ขายทุกอย่างเลี้ยงสัตว์ขายก็
อ๋อ
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะที่บอกว่าเรียนศิลปะมาคือคุณลุงจบมาจากไหนนะคะ
จบมาจากพ่อช่าง
โอ
อ๋อมีฝีมืออยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เอาตรงนั้นมาใช้เลย
้ แล้วไปอยู่ไหนมาคะระหว่างเนี้ยระหว่างใช้ชีวิตมา
ก็นี่ไงไปเป็นอาหารไง
ทำไมมันถึงเป็นลู่ทางแบบนั้น
มันไม่มีโอกาสเลยครับคือพอจบมาปั๊บเกณฑ์ทหาร
อืม
พอโดนทหารเสร็จ พอมีครอบครัวคราวนี้เราก็
ก็ต้องรีบหางานละ
ใช่ต้องหางานหลักแล้วก็เลย
อืม
อืม
สมัครทหารต่อ
อืม
แล้วก็ไปเป็นรปภ.
แต่ความกว่าจะได้กลับมาทำขอโทษนะคะเริ่มตอนอายุเท่าไหร่คะตัวนี้
59
59มันไม่ลืมแล้วเหรอคะ
อ๋อ
มันลืมไปหมดแล้ว
อ้าว
คราวนี้ คือวิชาเรียนเนี่ยมันจะไม่มีหรอกการทำโมเดลอะไรเ
อืมอืม
อืม
พราะผมเรียนปั้นเรียนประติมากรรมสากล
อ่า
ค่ะ
คราวนี้
เรียนงานปั้นถูกไหมฮะ
ใช่ ครับพอดีลูกเขาสะสมรถสเกล
ค่ะ
อ๋อ
ก็ได้เห็นเขาทำฉากขายกันก็เลยบอกพ่อลองทำไหมก็เลยลองทำดู
อืม
นี่สมองเราคิดลบตลอดว่าใครมันจะมาซื้อบ่อยๆมันทำเป็นธุรกิจไม่ได้หรอก
อืม
อืม
คราวนี้ทำไปเรื่อยๆทำไปทำไปคราวนี้มัน
มันได้
อืม
ได้คราวนี้
อืม
มันจะมีงานที่สร้างชื่อเสียงให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
คนสั่งงานเยอะมาก
อืม
มันก็เลย
ชิ้นนั้นคืออันไหนเอ่ย
มันเป็นงาน วงเวียนบางแสน
อ๋ออันนี้ที่สร้างชื่อ
นี่ไงอันนี้เลย
ใช่
ใช่
เสียง
ใช่
แบบอันนี้เลย วง
เฮ้ยเหมือนมาก
วงเวียนริบบิ้นเลย เหมือนเลยค่ะแล้วคนก็แชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมขา
เออ นี่คุณลุงใช้เวลาทำนานเท่าไหร่คะ
เกือบเดือนนะเพราะมันเป็นงานชิ้นแรกๆอ่ะแล้วเราก็ไม่เคยเห็นของจริงเราเจอแต่ในรูป
หรอ เราต้องรื้อใหม่อ่ะเนาะอ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะอันนี้คุณแล้วคุณลุงไม่เห็นของจริงแต่ว่าภาพทำจากรูปภาพเหรอคะ
ดูจากรูปภาพ
โห
โอ้โห
คือตัวเราเองยังประหลาดใจเลยว่า ตอนไปส่งงานอ่ะอยากจะไปส่งในพื้นที่จริง
อืม
อืม
พอเราเห็นพื้นที่จริงแล้วเราตกใจว่าเอ้ยงานมันเหมือนมากอ่ะ
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยแบบสร้างกำลังใจเราแล้วก็
อ๋อ
inspiration มาเลย
สิ่งอะไรที่มันลืมไปมันกลับมา
อ
อืมื
มชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นรู้สึกแค่ 3,000 นะ
โหลุง
ลุงไม่มา
ถ้าหนูเจอลุงก่อนอ่ะหนูบวกให้ลุงได้เลยนะเนี่ย
อ๋อ
จริงเหรอ แล้วงานนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตลุงเลยนะ
ใช่
หลังจากนั้นคือไงฮะออเดอร์คือแน่นเลยใช่ไหมลุง
แน่นเลยครับตอนนั้นงานเยอะมาก
ไหวไหม
ประมาณกี่ชิ้นต่อเดือนฮะ
โอ้ น่าจะเป็นร้อยชิ้นนะ
แล้วคนเดียวเลยเหรอมีเอาจริงมีคนช่วยไหมคะ
ก็มีทีมงานก็มีลูกสะใภ้กับลูกชายคือเขาจะช่วยในการตลาดบ้างอะไรพวก
อ๋อ
อ่า
นี้ออนไลน์
หมายถึงว่าขั้นตอนการทำนี่สิ
เนี่ยประดิษฐ์เองอะไรเงี้ย
ใครช่วยเราอะ
ทำคนเดียว
คนเดียวเลยคะ
ใช่
ทำยังไงล่ะลุง
อันนี้เป็นงาน handmade งานมือทั้งหมดนะ
นั่นน่ะ
เอางี้ยากสุดที่เคยทำมาเป็นงานไหนจำได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วมันยากทุกงานนะ
อืม
งานที่ยากก็คือเราต้องจูนกันให้ได้ว่าความต้องการกับลูกค้ากับความเข้าใจของเรามัน
อืม
ค่ะ
ต้องตรงกัน
อืมคือ
อืม
detail มันทำว่ามันเหมือนของเก่ามากมันเก่าจากอะไรอะฮะสีเราระบายเองหรือว่าอะไรฮะ
ใช่เก่าจากสี
อืม
หรอ
งั้นลุงก็ต้องมีเรื่องของเรื่องผสมสีนู่นนี่
งานผมจะมี3ลักษณะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นงาน pre-order
อืม
แล้วก็งานประมูล
อืม
อ่า
แล้วก็งานสั่งทำ
อ่า
อืม ย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่าเราเรียนเรื่องการปั้นมาทุกวันนี้ถ้าให้ย้อนกลับไปปั้นยังปั้นได้อยู่ไหม
ปั้นได้นะ
อุ้ยแม่จูนนี่ไงเขาปั้น
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้66
อุ้ยตายละ
อืม
แล้วเราสอนด้วยใช่ไหมคะมีวิชาสอนด้วยไหมคะ
สอนด้วย
ก็มีลูกศิษย์มาเรียนเยอะไหมคะ
คือ ตอนทำใหม่ๆเนี่ย เราทำงานไม่รู้วันไม่รู้เดือนนะเพราะว่าทำเยอะมาก
อืม
ทำจนเราไม่มีเพื่อนอ่ะเรารู้สึกว่าเราเหงานะแล้วก็เลยเปิดสอน
อืม
อ๋อ คืองานเนี่ยใช้จินตนาการลุงล้วนๆเลย
อืม
ใช่ไหมคะแล้วลุงเอาจินตนาการตรงนี้มายังไงภาพดูจากภาพหรือว่านึกคิดเองอะไรยังไงเอง
ใช่ มันมาจากอายุเรามากกว่านะเราผ่านอะไรมามากมายแล้วเราเป็นคนช่างสังเกต
อืมผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ค่ะ
งานทุกชิ้นผมมาส่วนใหญ่จะเป็นงานจินตนาการ
อืม
อืม
แล้วก็งานที่สร้างความประทับใจให้ลูกค้ากับตัวเรานี่คือเป็นงาน ความทรงจำ
คือหนูเป็นคนชอบดูอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะ
อันนี้จินตนาการด้วยป่ะคะหรือว่ามีตัวอย่าง
อันนี้จินตนาการ
เหรอ
แม่ในตอกซอกซอยอ่ะ
ด้านหลัง
แอบมีเก้าอี้มีคอมแอร์มีอะไรอย่างเงี้ย
ข้างใน คือลุงก็คือเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้ว
คือ detail อ่ะ
แต่ก็ถึงบอกไงภาพมันออกมามันเป็นแบบยุคนึกถึงอดีตไง
เออ
นึกออกปะ เนี่ยอย่างรั้วอย่างเงี้ยคือแบบบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงความทรงจำเก่าๆอะไรอย่างงี้ไงกี่ปีแล้วนะลุงที่ลุงทำมาแบบนี้
เนาะวินเทจเนาะ
ประมาณ7 ปี
โอ้7 ปีเหรอมีผลงานที่ลูกค้าสั่งที่ยากที่สุดมีไหมคะ
จริงๆ มันยากทุกชิ้นนะ
อืม
มันอยู่ที่เราตีโจทย์อะที่บอกว่า
อืม
ต้องตรงกัน
คุยกันให้รู้เรื่อง
คือความประทับใจของงานคือ เป็นความทรงจำของลูกค้าที่บ้านหลังนั้นน่ะ
อืมใช่
สร้างมาตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายลูกหลาน
ใช่
อ๋อส่วนมากจะเป็นแนวนั้น
จน ใช่แล้วยุคนี้ มันหายไปแล้วไม่มีแล้วแล้วเขามีรูปแค่ใบเดียวแล้วให้เรามาสร้าง
ไม่มีละ อืม
อยากให้มันกลับคืนมา
อ๋อ
เขาร้องไห้เลยนะเขาเห็นแล้วเขานึกถึงปู่ย่าตายาย
ความทรงจำมันกลับมาหมดเลยเนาะ
โอ้ยอยากให้ลุงทำให้หนูบ้างอ่ะ
ผลงานที่ชิ้นแพงที่สุดประมาณเท่าไหร่พ่อบอกได้ไหมคะ
300,000
อ๋อชิ้นแรกที่เปิดประมูลนี่ได้หลักร้อยเหรอคุณลุง
อุ้ย
280
มันคืออันไหนอะ
มันเป็นพื้นถนน เป็นทางลูกรังเป็นภูเขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม จนตอนนี้จาก280ของคุณลุงมาเป็นหลักแสนคิดดู
เมื่อกี้ อืม
ฝีมือนะจริงๆเป็นงานฝีมือ
แต่ระยะหลังๆเนี่ย เริ่มมีเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามา
ค่ะ
โดยลูกชายเข้ามาช่วยเนี่ย
อ่า
เหรอ
อืม
มันก็เลยมีการแบบตัดด้วยเครื่องด้วยอะไรคือ
ก็ไวขึ้น
อันนั้นคืองานอีกประเภท
อืม
อ่
หนึ่ง
อ๋อ
า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเป็นงานความ
อย่างนี้จริงๆแล้วก็คือแค่รูปเดียวก็มาได้แล้วเลย
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วลงไปรูกว้างคูณยาวคูณสูงยังไงล่ะทีเนี้ย
เราดูจากรูปแล้วก็นั่งคุยกันกับลูกค้า
อ
อืมื
ม
ว่าบ้านมันลึกไหมของจริงอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
อืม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 
แล้วเราก็เปรียบเทียบจากวัสดุคือตัวหลักสำคัญคือรถคือ สเกล 1:64
อืมนี่
ทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราจะดูจากรถเนี่ย
มาละอาจารย์อืม
อืม
ค่ะ
หน้าต่างประตูบ้านอะไรพวกนี้เราก็จะเทียบกับรถ
อืม อืม
ถูกไหม มันจะไม่หลอกตา
อืม
อืม
ก็อย่างที่แคลร์บอกแหละว่าคุณลุงให้ความสำคัญเรื่องของสเกลมากนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันไม่ได้มั่วนะแม่จูน
อืมอืมอืม
หน้าต่างควรจะกว้างคูณยาวเท่าไหร่เนี่ยเขาเทียบจากรถคือเอาเขาเอาสเกลใหญ่มาย่อลง
แล้วความเป็นไปได้ด้วย อืม
รถเนี่ยมันย่อลงมาขนาดไหนขนาดบ้านต้องย่อลงให้เท่ากับรถเลยหมายถึงว่าต้อง
ใช่
อืม
เป็นสเกลเดียวกันเลยอ่ะซึ่งเป็นงานละเอียดมากเลยนะ
อืม แน่นอนล่ะต้องมีคนที่ได้รับไปแล้วร้องไห้
มี
ใช่ไหมเยอะไหมคะ
เยอะมาก
เหรอ ร้องไห้ทั้งดีใจด้วยเนาะ
ก็ เป็นสิบสิบลายนะงาน
อืม
ยังไงยังไงเล่า
ประเภท
เล่าให้ฟังได้ไหมลุง
ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นงานความทรงจำอะนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือ
อืม
อืม
เป็น บ้านเก่าที่โดนรื้อทิ้งไปแล้ว
อืม
หรือพ่อเขาเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เขาต้องการ นึกถึงความหลังอะไรเงี้ยเขาก็เอามาให้เราทำ
อืม ลุงนี่คือสอนออนไลน์ด้วยเหรอะคะ
ใช่ครับ
แล้วหรือถ้าเกิดคนไม่ทันออนไลน์เราไปเรียนกับลุงเลยได้ไหม
คือตอนแรกๆอ่ะเราเปิดสอนที่บ้าน
อืม
รุ่นละ20คน
อ๋อ
ก็ประมาณ67รุ่น
67รุ่นแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็
อ๋อ
พอระยะหลังเนี่ย คนคอมเมนต์มาว่า เขาไม่สะดวกจะมาเราก็เลยทำออนไลน์กับลูก
อ่า
อืม
ก็
อืม
ขายมาหลายปีแล้วออนไลน์
โอ้จริงๆลูกนี่เป็นตัวแปรที่ดีเลยนะ
ใช่
ทำให้คุณลุงได้เข้ามาสู่ในยุคของทันสมัยในยุคนี้ได้
อืม
ใช่
เนาะพอวัยเกษียณแล้วได้มาทำแบบนี้สิ่งที่ตัวเองฝัน
อืม
ที่ชอบแล้วได้เงินอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเรามีคุณค่านะ
อืม
คนแก่บางครั้งอะเกษียณไปแล้วนั่งนั่งนอนนอนดูทีวี
อืม อืม
โรคภัยไข้เจ็บมานะ
อืม
ฝากอะไรกับคุณลุงที่อยู่วัยเกษียณแบบนี้ได้ไหมคะอืม
อืม
คือ ส่วนใหญ่อะ คนที่อยู่ในวัยเกษียณอะมักจะอยากจะปลูกพืชปลูกผักทำสวนทำไร่
พัก
แต่ชีวิตจริงนะมันทำไม่ได้หรอก
อืม
ด้วยวัยด้วยเรี่ยวแรงเนี่ยมันจะมาขุดดินทำอะไรทำไม่ได้หรอก
อืม
อืม
นอกจากทำมาก่อนแล้วมาเก็บผลผลิต
อืม
อืม
คราวนี้ถ้านั่งนั่งนอนนอนเนี่ย มันโรคภัยไข้เจ็บมาแน่นอนต้องหาอะไรทำคือ
อืม
อืม
หาสิ่งที่ตัวเองถนัด
อืม
อืม
ทำถ้าจะมีรายได้นั่นคือเป็นผลกำไรนะ
อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ งานสิ่งที่เราชอบ มาทั้งชีวิตเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้ใช้ไม่มีโอกาสได้ทำเลย
อืม
เรามาได้โอกาสได้ทำคือวัยเกษียณแต่วัยเกษียณนี่คือเราไม่มีภาระอะไรแล้วเราสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้เนาะ คิดว่ามันไม่ช้าเนาะ
ลุงจ๋าฝากเพจหน่อยค่ะว่าจะติดตามสั่งแบบนี้ได้ช่องทางไหนบ้าง
จริงๆครับทุกช่องทางนะครับ TikTok
พิมพ์ว่า
Facebook ทุกอย่างลุงติ๊กสเกล
อ๋อพิมพ์คำว่าลุงติ๊กสเกลแค่นั้นเลย
ภาษาไทยเลยใช่ไหมจ๊ะ
ทุกอย่างขึ้นหมด
ใช่ครับ
ลุงติ๊กสเกล
เลยอ๋อก็หาไม่ยากนะ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
คุณลุงติ๊กสเกลค่ะ
นี่ใครอยากมีโมเดลก็ติดต่อได้เลย
ถูกต้อง
แต่ช่วงหน้าละสิแม่จูนขาหิวมากเลยวันนี้แต่งตัวสีแดงมาขนาดนี้ต้องมีร้านละมาละป้า
ขายเสื้อผ้าเหรอ อะไร
ร้านนี้นะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบว่าย่างไฟลุกเลย RED Good Vibes Japanese Food ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ